น้ำมันจะกินไหวไหมเนี่ย
อืมไหว
อ๋อเดี๋ยวน้ำกินอันนี้ก่อนนะ ยำยำยำ ยำยำยำ ยำยำยำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะยืนรอนะ
ยำยำยำ
เดี๋ยวนะยืนรอนะ
ยืนรอก็เมื่อยหรอก
น้ำมีแรงเยอะ
เนี่ย
น้ำเป็นลูกไฟ
เนี่ย
ไปเลย
เนี่ย
ไป
เนี่ย เกี่อะไรขึ้นมา น่าจะดาว
ดาว
เนี่ย เนี่ย ไก่น่องไก่จับ จับ อันนี้อะไรเนี่ย
เนี่ย
นี่ น้ำมันน้ำมูซื้อ ซื้อนักเก็ตมานะ
สีนี้เหมาะ เป็นไฟ
เป็นไฟ โอ้
ทำไม
อะ เนี่ยอร่อยมากเลย นะมา เนี่ย เนี่ย จะหมดแล้วน่องไก่
ใช่
กินไม่ได้แล้วหรอนะจะหมดแล้ว กินนี้ก่อนอันนี้ก็หมดแล้ว ไก่ก็กินไม่ได้แล้ว
แล้วเราเล่นก่อน
เนี่ย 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 เนี่ยเอาใหม่สิ เนี่ย
หนึ่งสองสามห้าเลย
ไม่ได้
ครั้ง งั้น
เอาใหม่เอาใหม่
จะเอาเสื้อเล่นอันนี้
เอานี้เอานี้ มันมันได้หลายครั้งเลยอันนี้ ไหนลองลองอันอื่นมั่ง เอาใหม่เอาใหม่สิ แบก
และแล้ว ผมเห็น
อีกอีกอันนึงอีกอันนึงข้างล่างสุด อีกข้างล่างสุด
อ่ะ
Namo กินมาเยอะแล้วนะพุมพุม Namo จะแตกแล้วนะมะเร็วๆนะมะนะมะมาช่วยกินหน่อยพุม
จีดิ
Namo จะแตกแล้วแอ
ไป หนึ่ง สอง
พุม Namo จะแตกแล้วมาช่วยกินหน่อยสิ
สาม ไปเลย
ยังไม่แตกเลย เอาทำไมกินของนามะไม่ได้อะเอ้ยของ Namo อะ นามะนามะกินของ Namo ไปนะ
เรากินอันนี้อยู่ ก็กินให้เรียบร้อยก่อน
กินเยอะหน่อยกินกิน เนี่ย เนี่ย
Namo หมดแล้ว
ยังไม่หมดเลย นี่ไง นี่อ่ะอันเนี้ย
เป็นไฟหมดแล้วเหลือนี้
เดี๋ยวน้ำมูนั่งกินก่อนนะ
Namo นั่งเต้นกัน
แป๊บนึง เต้นเต้นคนที่เยอะๆอ่ะ
เย่เย่เย่ เต้นกันยกโป๊ะเลย พี่พี่อันฉันจริงลูกบอล เราเล่นเต้นกันไหม
มาขึ้นรถกันขึ้นรถขึ้นรถ
อยู่ไหน
นี่นี่นี่รถมอเตอร์ไซค์ซิ่งรถมอเตอร์ไซค์ซิ่ง ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ไปเลยเบือ เบืออย่าหัวแบะเลย
ยิ้ม
ยืดเทลาปัดชีโล
เราด้วยเราเรื่อยเลยด้วย
มันมีชั้นสองด้วยเหรอนะมา
ไหน
ข้างบนน่ะ จะเด่นนะ น่ะไปดูหน่อย
ขึ้น ขึ้นไปตรงไหน
เฮ้ยมันอะไรอยู่นี่ นี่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  นี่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  มันอยู่นี่
ว้าว
เอาขึ้นไปไม่ได้เฉย ขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
เซโลบะหรือเปล่า
ไม่ได้เสีย
หรือ หรือหรือว่าเกมอะไร
เล่นน้ำมันกำลังสั่งอยู่นะ
นอกจากน้ำมันไม่อยู่
ฮะครับเอาอะไร แฮมเบอร์เกอร์
เออแฮมเบอร์เกอร์
เอาอะไรเอาเอาแฮมเบอร์เกอร์ไหน
เอาแฮมเบอร์เกอร์นะมีอะไร นี่มีกุ้ง มี ยำเบอร์เกอร์ มีชีสซี่นี่ไง
แล้วแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ไหนอีก อันอันนี้อะไรอ่ะ
ไก่ลูก chicken C H I C K
เอา
วานามู
chicken อ้าวเช็ดเลยเอาทิชชู่เช็ดน้ำมูกไป
ปลา
ครับ
แล้วก็อะไรต่อ
อันนี้อะไร Chicken Joy
อ่ะอย่าเอาเนี้ย
อ้าวกดได้เลย
เอาเฟรนช์ฟรายแล้วก็ เอาน่องไก่
อืม
ก็เอาฮอทดอกหมา แล้วก็เอาน้ำ ไปด้วย
แล้ว มันมันสั่งแล้วนะ
ดอกค่ะ
ใช่
โอ้โห
ยอดไหนนะมึง น้อง
ถ้าถ้าเสร็จแล้วมามานั่งกันนะ
น้องจะนั่งน้องจะนั่งตรง
ตรง ไหนดีอ่ะตรงนี้นะกัน นี่นี่นี่ นั่งได้ไหม นั่งได้ไหม
ไปไปนั่งไปนี่เลยอ่ะ
ไม่รู้ กด
ไปเมื่อ
กดนั่งไม่ได้ เอ้ยน้ำมันของน้ำมูมาแล้วนี่ อาหารน้ำมู
และและอาหารน้ำมันล่ะ
อาหารน้ำมันต้องต้องไปซื้อเอง
น้ำมันได้อะไร
เออ
มันก็
มานี่นี่นี่นั่งตรงนี้
น้ำมันได้เยอะแหละ
เอาไม่ได้ ออกเข้าใหม่
น้ำมันไม่เคยอะไรเยอะ มันไม่เคย
กุ้งหมายินลำมัน มันมันมันตอนกำลังมันมันกุ้งหมายินมัน มันมันมัน
พี่ ไปกระลักให้กระลักให้
มันมัน ก็อยากเล่นอันนี้อ่ะเอา ยกน้ำมูมาด้วยได้ไหม
ใช่ ยกน้ำมนต์นะ ควรจะได้อะไร ยกไข่ เลือดอะไร
มาแล้ว
เหมือนเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
มีมีมีนี้ด้วยเพชร น้องก็มีเพชร
เพชรหรือไดมอนด์
อืม
เนี่ย เพชร ไดมอนด์ ดูโอ้โห ว่าน้องทำไมน้ำมันได้เหรียญเยอะจังเลย
ดู ทำไมน้ำมันรู้สึกตก แป๊บนึง ดูน้ำมัน
ทำไมรถน้ำมูสี เหลืองอ่ะ เอา
น้ำมันน้ำมันมีนี้ด้วย เราไปจบกัน
น้ำมันอัปเกรดตรงไหนอ่ะ
อัปเดตที่นี่
อันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
น้ำมันอย่าเอาอันนี้มาเลย
แล้วนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ไข่ใช่ไหมไข่ไข่ไอพวกบล็อกนี้ใช่ไหม
เดิน
อ๋อจะได้เงิน
อย่า
อุ้ยสุ
อย่า
ได้ได้เงินมาแล้ว
อย่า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 ก็เอาถ้วยรางวัลด้วย
ถ้วยรางวัลไปทำอะไรอ่ะ
ถ้วย มา มามามาซื้อรถ
อ๋อเอาถ้วยรางวัลไปโซนใหม่
น่ะน่ะน้ำมันไปแข่งแล้วนะ
อุ้ยรอด้วยชีทำไมน้ำมูช้าไอ้น้ำมูก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำรถนี้เร็วมาก
เร็วมาก
เนี่ย
มอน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  อ้าวทำไมช้า สงสัยต้องอัปเกรดแน่ โอ้โห ทำไมน้ำมันสูงจังเลยอ่ะ Namo ยังเตี้ยอยู่เลยอ่ะ มามามา เฮ้ยทำไมน้ำมัน Namo เหลือน้อยแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมน้ำมันเร็วอ่ะ สงสัย Namo ต้องไปอัปเกรดนะ
สามารถอัพเกรดอะไรอ่ะ
โอเค Namo วงสุ่มวงล้อก่อน โอเคได้ได้ตังค์มาหนึ่ง
ดูสุกแค่ไหน ต้องสุกแค่ไหน
อือ
ดูหนังลูกสีม่วง
โอ้โหทำไม Namo รถอันเก่าอ่ะ Namo Namo ไปอัปเกรดก่อนนะเดี๋ยว Namo เดี๋ยวดูนะมา นะมาเดี๋ยวดู ให้แล้ว
ไปไปน้ำมันรถใหม่ ก็ ก็มาจากคันนี้ไปไง
อ๋อ อันเดียวก็ไม่ได้เลย เอาเอาเหรียญมาซุมสัตว์เลี้ยงนี่เหรอ อ๋อ ได้ได้น้องหมานะ ได้แมว น้องมันได้ นกอะไรอ่ะ อ๋อน้ำมันได้อะไร ครับ เอ๊ะน้ำมูสัตว์เลี้ยงน้ำ
น้ำมันดู
น้ำมาดู สัตว์เลี้ยง Namo มีมีทั้งหมดสามตัวแล้วนะมาทำไมทำไมนะมามีตัวเดียวอ่ะ งั้นไปแข่งกันไหมล่ะแข่งกันปะล่ะ ไม่ได้ มาแข่งกันสิมาแข่งกัน
อยากไหน
ได้
ดู ไป
เป็นน้ำมัน
น้ำมันอยู่นี่ ดูน้ำมันรถใส่ใหม่
โอ้โห อ่า
เราจะไม่สีนี้ด้วย
เรากำลังตามน้ำมันอยู่ อ๋อ